ก้อนเนื้อที่ตับและตับอ่อน ตรวจพบไว ตัดโรคร้าย ตับและตับอ่อน คืออวัยวะที่หากเกิดความผิดปกติแล้ว อาจนำมาสู่โรคที่ร้ายแรง เนื่องจากเป็นส่วนของร่างกายที่มีความซับซ้อน สามารถเกิดการอักเสบเฉียบพลัน อักเสบเรื้อรัง รวมถึงเกิดก้อนเนื้อที่แบ่งออกเป็นเนื้องอก หรือซีสต์ หากทุกคนมีความตระหนัก ตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ หมั่นสังเกตอาการและความผิดปกติ รวมถึงได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์อย่างทันท่วงที ก็จะช่วยรักษาโรคให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ศัลยแพทย์จากศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพให้ข้อมูลค่ะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วโรคที่เกี่ยวกับตับมักเกิดกับเพศชาย อายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูง เช่น การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ การสังเกตตัวเองว่าตับมีความผิดปกติหรือไม่จะค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากถ้าตัวโรคยังเป็นไม่มาก มักไม่ค่อยแสดงอาการ อาการที่สังเกตได้ก็ต่อเมื่อมีความเสื่อมของตับไปพอสมควรแล้ว เช่น เบื่ออาหาร น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ นอกจากนี้ยังมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องผูกเป็นประจำ บางคนมีอาการเจ็บในตำแหน่งตับ คือบริเวณใต้ชายโครงด้านขวา และถ้าเป็นอาการมากขึ้น จะมีอาการก็คือ ท้องโต เนื่องจากมีน้ำในช่องท้อง ปัสสาวะสีเข้ม แม้จะดื่มมากแค่ไหน สีก็ไม่จางลง ตามมาด้วยอาการตัวเหลือง ตาเหลือง ส่วนหนึ่งของความผิดปกติก็คือ การเกิดก้อนเนื้อในตับที่มีทั้งเนื้องอกและซีสต์เมื่อตรวจพบแล้วจะมีการตรวจยืนยันการวินิจฉัยโรคด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ทราบว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย หากพบว่าเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งจะทำการผ่าตัดทันที แต่เดิมนั้นการผ่าตัดตับเป็นเรื่องอันตรายและมีภาวะแทรกซ้อนสูง รวมทั้งต้องเปิดแผลใหญ่ใต้ชายโครงขวา แต่ในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ จึงสามารถทำการผ่าตัดผ่านกล้องด้วยเทคโนโลยี 4K UHD หรือการผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็ก 3 มิติ ที่ให้ความคมชัดของภาพสูง ช่วยให้ศัลยแพทย์เห็นอวัยวะภายในช่องท้องได้ชัดเจนขึ้น ประกอบกับความชำนาญของทีมแพทย์ผ่าตัดผ่านกล้อง ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด แผลผ่าตัดมีขนาดเล็ก คนไข้หายเร็ว และอยู่ในโรงพยาบาลสั้นลง ล่าสุดมีการพัฒนาด้วยการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ ในอวัยวะที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผ่าตัดตับ หรือในกรณีที่ตับมีความเสียหายรุนแรง จนไม่สามารถผ่าตัดได้ ก็สามารถทำการรักษาโดยการเปลี่ยนตับจากผู้บริจาค ปัจจุบันสถานการณ์ของโรคมะเร็งตับอ่อนจะคล้ายกับมะเร็งตับ แต่ความรุนแรงของมะเร็งตับอ่อนจะมากกว่า และมักพบในระยะลุกลาม โดยที่มะเร็งตับอาจตรวจพบได้ในระยะแรกๆ จากการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการตรวจสกรีนนิ่งของภาวะตับอักเสบ ในผู้ป่วยมะเร็งตับอ่อนพบค่ะว่า ประมาณ 50% ของคนไข้ที่มาพบแพทย์ มักเกิดการกระจายของโรคไปมากแล้ว อีก 50% ที่ยังไม่มีการแพร่กระจาย พบว่าสามารถผ่าตัดรักษาได้เพียง 30% ซึ่งการผ่าตัดรักษาเพื่อหวังผลหายขาดอาจมีการให้เคมีบำบัด หรือฉายแสงรักษาร่วมด้วย ดังนั้นการตรวจพบโรคในระยะแรกเป็นสิ่งสำคัญ การตรวจสุขภาพประจำปีถือเป็นตัวช่วยในการคัดกรองความเสี่ยง ช่วยค้นพบโรคในระยะเริ่มต้น หรือหากพบภาวะตับผิดปกติ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสของการรักษา รวมถึงอัตราการรอดชีวิตก็จะสูง ปัจจัยเสี่ยงสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ พันธุกรรม หากมีคนในครอบครัวมีประวัติมาก่อน ควรเข้ารับการตรวจตับอ่อนด้วยอัลตราซาวด์และตรวจเลือด การผ่าตัดรักษาโรคตับและตับอ่อนสามารถทำได้โดยการผ่าตัดเปิดหน้าท้อง หรือผ่าตัดผ่านกล้อง ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของตัวโรคและคนไข้ โดยอาจมีการใช้สารทึบแสง เพื่อตรวจเช็คตำแหน่งของก้อนเนื้อว่าอยู่ส่วนไหน รวมถึงดูอวัยวะข้างเคียงที่สำคัญ เช่น เส้นเลือด ท่อน้ำดี หรือต่อมน้ำเหลืองรอบๆ บริเวณที่ได้รับการผ่าตัด ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด ประกอบกับการทำงานร่วมกันเป็นทีมระหว่างสหสาขาวิชา มีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมผู้ป่วยทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการผ่าตัด รวมถึงศัลยแพทย์ที่มีความชำนาญร่วมกับความพร้อมทางเทคโนโลยี เครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อการผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพ และได้ผลการรักษาที่ดี ขอบคุณข้อมูลจากทีมศัลยแพทย์ด้านผ่าตัดผ่านกล้องโรคตับ โรคตับอ่อน และทางเดินน้ำดี ศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ